รับสมัครสามีหนึ่งอัตราค่ะ คุณสมบัติดังนี้ 1. สูง 160 เซนติเมตรขึ้นไป 2. ผิวดำ ผิวขาว ได้หมด 3. มีลูกติดก็ได้นะ กูรักเด็ก 4. อายุต่ำกว่า 18 ปีกูไม่เอานะ เดี๋ยวกูติดคุก 5. ถ้าหล่อมากกูก็ไม่เอาอีกแหละ เดี๋ยวก็ทิ้งกูอีก 6. ทำกับข้าวไม่เป็นเหรอ ไม่เป็นไร ซื้อเขาเอาก็ได้ กูมีตังค์ 7. ถ้าเคยมีเมียมาแล้วเนี่ย จะพิจารณาเป็นพิเศษ ถือว่ามีประสบการณ์ 8. ห้ามด่ากูต่อหน้าเพื่อนนะ กูอาย ถ้าเพื่อนกลับแล้วจัดได้เต็มที่ ทดลองงาน 2 อาทิตย์ คอมเมนต์เลยค่ะ